หมดแล้วนะคะ จะได้แค่ขนมค่ะ ขนมได้สูงสุด 20 ชุดต่อท่านนะคะ ตอนนี้อัปเดตล่าสุดครัวซองหมดนะคะรถมาไม่ทันค่ะเนื่องจากการขนส่งของเรานะคะ อย่างที่บอก ขนมเราทำแทบไม่ทันเลยค่ะตอนนี้ แล้วก็ขนมอยู่ในระหว่างการขนส่งหนึ่งล็อตนะคะยังมาไม่ถึง ตอนนี้เลยประกาศว่าครัวซองหมดก่อนนะคะ ถ้ารถครัวซองมาถึงนะคะ อาจจะได้อัปเดตอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ เตรียมเงินให้พร้อมนะคะ จัดออเดอร์รอให้พนักงานของเรานะคะ พี่ๆทีมงานเขาได้จัดขนมเสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยหยิบถุงขนมออกมาป้องกันออเดอร์ไม่ครบหรือตกหล่นค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องรีบนะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีบัตรคิวอยู่แล้วในมือ ยังไงคุณก็ได้ขนม